สวัสดีครับชาวบีบีวันนี้พามาเที่ยวงานแข่ง Pro AM นะครับ เป็นการแข่งปืนชนิดหนึ่งสไตล์ IPSC แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงเนาะ วันนี้งานจัดที่ Paradise Place นะครับ ถนนศรีนครินทร์ที่กรุงเทพ สนับสนุนมีสปอนเซอร์นะครับ คุณพี่เขา ยืนดูป้ายงานอยู่นะครับ ก็คือเป็นงานจัดโดยสมาคม TAP นะฮะ Pro AM Competition 2024 ชมบริเวณงานกันคร่าวๆก่อนนะครับ ก็มีผู้มาสนใจแข่งกันเยอะอยู่ นี่น่าจะโซนเตรียม ของนะครับ จุดลงทะเบียน มีเพตตี้สาวสวย2คนนะครับ แล้วก็ นี่รางวัล มีรางวัล senior ไหมพี่ตี
ปีนี้ไม่มี
ไม่มี
ปีนี้ต้องไป
พี่ตี รบกวนหน่อย
ปีนี้
อธิบายคอนเซปต์การจัดงานแล้วเอาเงินค่าสมัครไป ทำอะไรวันนี้
คอนเซปต์งานวันนี้ก็มาร่วมกับทางพี่ยะสุวิชานะครับ ก็คืองาน Airsoft Expo เราก็มาจัดในส่วนของภาคสนามหรือภาคการแข่งขันนะครับ ก็จะให้นักกีฬามาแข่งในรูปแบบของ IPSC Pro Am ปกติเราจะแข่งแก่ IPSC ธรรมดาใช่ไหมอันนี้เราเป็น Pro Am ดูนะครับก็จะจัดแบบง่ายๆ
ครับ
ให้ยิงเหล็ก
ครับ
ให้ล้มภายในเวลาที่กำหนด
ครับ
นะครับ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ต้องการเข้ามาเริ่มเล่นในวงการนี้
โอเค
แล้ววันนี้ก็จำหน่ายชุดละ300 บาทนะครับ แค่ชุดละ300 บาท แล้วนำเงินหักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยเนี่ยไปทำบุญที่วัดถ้ำตะโกให้หลวงพ่อตั้มทำบุญเลี้ยงเด็กกำพร้ากันครับ
ดีมากครับผม
ครับ
หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วมันจะเหลือไหมครับพี่
ก็เดี๋ยวต้องควักบ้างละครับควักกันครับต้องควักกัน
<laughs> ขอบคุณที่จัดนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่จัดครับผมครับ
เราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวของ อุ้ยหน้าดูเด็กมากช่วงนี้ นี่พูดเข้ากล้องมาแล้วนะ <laughs> แล้วก็มีเยาวชนนะครับน้องคนนี้ก็เคยแข่ง IPSC จำได้แข่งด้วยกันอยู่ สไตล์ก็คือ เขาจะมีกำหนดนะครับแม็กหนึ่งเฉพาะแม็กหนึ่งใส่ได้แค่10 นัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแม็กในระหว่างทางต่อให้เป้ามันน้อยนะครับ แล้วก็ มีระยะเวลากำหนด สมมุติมี10เป้า เขาให้แค่8วิ ต้องยิงให้หมดก่อน8วิจะหมด อันนี้ ทีมงานครับผม พี่แอ๋กูยิงไม่รอกูเลยนะพี่แอ๋นะ เป้าแค่นี้ยังยิงไม่โดนอีก ไม่รอกันเลยอ่ะ เราไปดูอีก stage หนึ่งนะครับ ไม่รอเลย อันนี้ stage ใหญ่หน่อย
คนนี้เอาเรื่องอ่ะ อันนี้ผม train มาดีผม train มาดี
นะเทพไหมเทพไหม เทพไหมอ๋อนี่ที่มา
ไม่ผมเขาไปอบรมวันเสาร์
อ๋อ
วันอาทิตย์ที่แล้ว เออ
น้องใหม่ชมรมแถบว่างั้น
ไม่เชิงพี่จริงๆเขาเป็นนั่นนะของทีมนี้
เหรอเป้าเหลือเป้าเหลือ
อาเปา
โอเค มาดูเทพกันนะครับ ตาผมบ้างละไม่ง่ายนะ
ไม่ล้มได้ไม่ล้มได้ RO ให้ โอ้
Stage นี้สังเกตความแม่นของ KJ Works CZ P09 นะครับ
โอ้ย <laughs> บอกแล้วให้วิ่ง
ยิงซ้ำอีกรอบ แต่งวดนี้แผนดีกว่า
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา
มาชมพี่แอ๋ GBBR ครับ เท่าเดิม
แย่กว่าเดิมอีก